Been defeated.
โอ้ย Wiro ใจเย็น
Double kill.
<laughs> มันก็เก่งกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา เกิน
Your team has
เออใส่ไปเลย มึงมีเกิดเหรอเพื่อนมึงเข้าอย่างนั้นเลยเหรอ ผมว่า Ilumia ก็ปรับใหม่นะครับ ไม่รู้ปรับอะไรบ้างนะครับผมก็ ไม่ได้ดูมานะครับ เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันนะครับถ้ามีอะไรปรับ มาเพื่อน Wiro มึงต้องซ่าอย่างนี้เหรอเพื่อน
You have defeated an enemy.
เอามันเอามัน เอามันเอามัน
An ally has been defeated.
โอ้ เออเอามัน
An enemy has been defeated.
เออเอามันโอ้โหมันใช่ไหม
Defeated an enemy.
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับคนข้างบ้านซักผ้าคนเดิมนะครับ รอบนี้มาเล่น Ilumia กันนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่คอน8ดาวนะครับยังขึ้น10ดาวไม่ได้สักทีนะครับ เดี๋ยวก็เจอคนออกเจอ คนงอนครับ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ย เพิ่งเด้อย่าเพิ่งเด้
An enemy has been defeated.
เติมมาอีก ข้างบน3ตัวเลย ตอนนี้ผมเจอ กดคนเดียวมานะครับเจอ เขาตั้งชื่อแบบเป็นภาษาไทยกันทุกคนนะครับ
An ally has been defeated.
ก็เลยอัดคลิปซะหน่อยนะครับ
An enemy has been defeated.
นี่ครับมาดูคนแรกครับ อะไรเนี่ยลูกไก่ครับ คนที่สอง โอ้ดูยากนะอย่างเงี้ย เอ้ามัวแต่ดู
Enemy ultimate.
เฮ้ยฆ่ามัน ไม่ตาย เออ ดวงพี่ยังดีอยู่ไอ้น้อง มาต่อกันนะครับที่เรามาสุ่มเจอ คนที่ตั้งชื่อใช้ภาษาไทยหมดนะครับนานๆทีจะเจอนะครับ นี่กิ๊กแนกชื่อลูกไก่นะครับโอเมนชื่อพุ่งเหลาให้สาวกรีดนะครับ ลาวิลพักสักครู่นะครับแล้วก็ Wiro ยาซ่าเดี๋ยวคาป้อมนะครับ แหมมันก็เล่นตัวได้ถูกตัวจริงๆเป้งโดนใครไหม
An enemy has been defeated.
กำลังไป
Double kill.
รอสักครู่ ลงไปด้วยความเร็วต่ำ
Triple kill.
ไม่เหลืออะไรให้เลยครับ ผมไม่ชอบออกรองเท้าครับ ไม่ชอบออกรองเท้าก่อน เอามันอย่างนี้แหละครับ Ilumia ก็ตัวถนัดนะครับ ก็พอเล่นได้ มางูก่อนมา ตัดกำลังมันก่อน มาโดนหลายดอกอ่ะ มึงยืนนานๆเลยได้ไหม
Ultimate.
นานได้เจอกันสักที เอามันออกมา มันออกมา
Onslaught.
ยิงมัน ฆ่ามัน
Shut down.
โอ้ยังดูอ่ะ Wiro อ่ะ อย่า ซ่าแต่ฆ่าป้อมอ่ะยังดู
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ฆ่าป้อมของจริงเลยครับ จะแทงให้ใช่ไหมเนี่ย ไป
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โดนหน่อยนิดนึง
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห ทำไมอยู่ดีๆ มาเละซะงั้นครับ ฝั่งเขา
Shut down.
ตังเรานำนะครับ 4,000 ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ สำหรับช่วงแรกของเกม ใส่ไปเลย มึงมีเกิดเหรอเพื่อน มึงเข้าอย่างนั้นเลยเหรอ ไป ยิงโคตรแรงเลย ผมจะลงคลิป 1-2 คลิปนะครับ ต่ออาทิตย์นะครับ ยังไงฝากทุกคนนะครับ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ ดูคลิปนะครับ ว่าผมลงตอนไหนนะครับ มา โอ้ย เบื่อท่านี้ชิบหาย กลับบ้างครับ กลับบ้าง มันคงไม่ยิงมานะ เจ้าไหมเนะ เจ้าได้ติช่วย ไป ไม่โดนใครเลย
Onslaught.
โอ้โห โอ้โห เยอะแยะ
Double kill. Shut down. An ally has been defeated.
เออโอ้โห โคตรแรง
An enemy has been defeated.
โอ้ย Wiro ใจเย็น
Enemy double kill.
<laughs> มันก็เก่งกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา เกิน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ผมว่าผมไม่โดนใครตีเลยนะเมื่อกี้ โดนแค่ไอ้ ไดลักดีลัก ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ โดนมันแค่2 skill มั้ง 3 skill มั้ง โดนทั้งหมดแหละ
An ally has been defeated.
แรงมากนะครับ
An enemy has been defeated.
เออเอาเลย ช่วยได้แค่นั้นแหละ ส่งดาวตกไปช่วย
Double kill.
ไม่เหมือนย้อนละ อันนี้มีสิทธิ์โดนมากกว่า
Triple kill.
<laughs> อ่ะ เห็นไหม พี่บอกแล้วไอ้น้อง
An ally has been defeated.
อยู่บน2ครับ ขอคีบอีกสักชุด ปึ๊บ บัฟมันด้วย ได้บัฟพอดีครับ โอ้โห กูไม่น่าเดินมาหามันเลยเพื่อน
An ally has been defeated.
โดนเต็มเต็มตีนเลย
You have been defeated.
Wiro ตีเขาให้ตายนะ
An enemy has been defeated.
ไม่ตายด้วงซ้ำได้
Enemy double kill.
เออ <laughs>
Double kill. Triple kill.
ด้วงจัดให้หมดครับตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
ด้วงเดอะแบก
Retreat!
เอาเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อน แถมให้อีกหนึ่งดอก Wiro มีเกิดอยู่นะครับ มันก็ไม่รู้จักกลับบ้าน โอ้ยแหลก เดี๋ยวนี้ Wiro ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมชอบเล่นเหมือนกันนะ Wiro อะ แล้วเดี๋ยวนี้ใครยังเจออยู่ก็
Ally has been
เม้นบอกกันได้นะครับ Wiro
legendary.
ใครยังเจออยู่เดี๋ยวนี้
Your team has destroyed a tower.
ใส่กันไป ใส่กันไป กิ๊กแนกมาเก็บครับ กิ๊กแนกเก็บหมดครับ กิ๊กแนกเข้าจังหวะ3เลย ผมยืนเป็นตัวแท้งเลยเมื่อกี้
Triple kill.
ใส่มัน
Legendary.
เรียบแลนครับทุกคน น่าจะวินแล้วแหละ
Team has destroyed a
ไม่วินก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ เรียบร้อยครับผม ล่วงค่าไป7ครับ เจอล่วงเดอะแบกครับตอนนี้ ดาเมจไป33นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวไงผมจะลงคลิปอาทิตย์ละ2คลิปนะครับไงฝากทุกคนติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย